ระหว่างซื้อรถเงินสดกับซื้อรถเงินผ่อนพี่ๆเลือกอะไรกันครับ
เงินผ่อนอีกแล้ว
เงินสดสิ
ถ้าเกิดว่าเอาเงินสดหมดเลยอ่ะคือบางคนเขาก็ไม่ได้เขามีเงินจำกัด
แล้วจะไปเสียทำไมดอกเบี้ยให้ธนาคารน่ะ
ธนาคารเดี๋ยวนี้ดอกเบี้ยมันก็ไม่ได้แพงดอกเบี้ยมันก็ถูก
นั่นไง มาอีกแล้วอย่าบอกว่า 0% ไปไม่ถูกเลยนะ
0% ก็มี 0.99 ก็มี 0.89 ก็มี
0% นั่นคือเงินสดแหละถือว่าเป็นเงินสด
โปรโมชั่นแต่ละอย่างอะทุกวันนี้ที่เขาทำมาคือเขาก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยคือที่ออกรถง่ายขึ้นแต่ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดเนี่ยมันทีนี้มันอ่ะเหนื่อยไหมเหนื่อย
เหนื่อยตรงไหน
เหนื่อยดิก็จะเก็บตังค์ลากเงินมาซื้ออย่างเงี้ย
ดูหน้าผมด้วยนี่ดูหน้าผมด้วยคนมีเงินครับคนมีเงินเขาก็ซื้อเงินสดแต่ทั้งนั้นแหละจะไปเสียทำไมดอกเบี้ยคันละเป็นแสนดูดิที่เราทำกันหน้า
เราก็คิดไปเองหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเสียดอกเบี้ยแล้วมันได้รถมาใช้ก่อนอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มเหรอ
คุ้มตรงไหน
คุ้มดิจะรอเป็นเงินสดบางทีไม่ได้ใช้รถสุดท้ายไม่ได้ออก
เงินมันเหลือครับขอโทษเงินมันเหลือฮะ
เงินมันเหลือก็เก็บเอาไว้ที่บ้านก็ได้เอาเงินมาถึงโชว์รูมเอาเงินสดมาอันตราย
อันตรายตรงไหน
อันตรายดิ
โอนได้ดิเอาเงินสดมาทำไมก็โอนเอาสิ
บัญชีมานะเราไม่แบ่งให้อะไรให้ไฟแนนซ์เขาทำงานทำการกันบ้างเลยเหรอ
ไม่แบ่งทำไมล่ะ แบ่งทำไมเงินเรา
เขาเรียกว่าแบ่งกระจายรายได้บางทีแล้วคือไฟแนนซ์เขาก็ต้องมีงานมีการทำไม่ได้สดสดสดที่นี่ไม่ใช่ตลาดไทยนะ
ก็ไม่ต้องเอาไฟแนนซ์ไฟแนนซ์มาทำไม
ถ้าเราซื้อเงินสดทุกคนมันก็ไม่ใช่ make sense มันก็ไม่ได้คือเขาจะแบบบางทีมันต้องมีเขาเรียกว่ากิจกรรมทำในการซื้อ
เวลาซื้อเงินสดเนี่ยคิดดูเรามีเล่มทะเบียนตั้งแต่แรกเลยที่
อยากได้เล่มไปหอสมุดแห่งชาติก็ได้การซื้อรถบางทีมันคือการเดินทาง เดินทางมาซื้อเดินทางผ่อนกว่าจะได้เล่มมันมี
มันคือ
story
มันมีค่าใช้จ่ายกับ story
เขาเรียกว่า story ในการซื้อบางคนเขาไม่ได้แบบมีเงินมาเลยตั้งแต่เกิด
คิดดูดิมันต้องมานั่งเครียด
เราเนี่ยไปคิดแต่มองเป็นมุมเศรษฐีไง
ใช่
คนเราเขาต้องสู้
ใช่
จะบอกว่าคนซื้อถ้ามีความพร้อมในการซื้อสดอย่างเงี้ยโอเคเราก็แบบคิดว่าการซื้อสดเนี่ยมันก็เหมาะกับเขาแต่ว่าการซื้อผ่อนเนี่ยมันคือ
อ่ะความซื้อสดเหมาะกับเขาเหมาะกับผม
มันก็เหมาะกับอาจจะเหมาะกับคนคนเดียวแต่ไม่ได้เหมาะกับส่วนรวม
ใช่
เราลองคิดดีๆว่า คนที่ซื้อผ่อนเนี่ยคือคนที่เขามีความพร้อมด้านเครดิตความพร้อมด้านต่างๆเพราะว่าเขาอาจจะมีความพร้อมในการใช้รถมากกว่าคนซื้อสดด้วยซ้ำ
คนซื้อสดก็มีความพร้อมเหมือนกัน
ด้านไหน
ด้านการเงินเราสามารถควักจ่ายเป็นเงินซื้อสดได้แต่เราไม่ต้องเสียดอกเบี้ยให้กับคนอื่นความคุ้มทุนอยู่สมมติลดราคา1 ล้านเราจ่าย1 ล้านเราจบเลยแต่ถ้าซื้อผ่อนไหมครับ ดอกเบี้ยคุณมาเท่าไหร่ยังต่ำอะ 5-6 หมื่นคุณเอา 5-6 หมื่นไปทำอะไรได้ซื้อทองเก็งกำไรยังได้เลย
กลับกันถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยคนที่มีเงิน1 ล้าน และเอาเงิน1 ล้านไปลงทุน
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึง
ใช้คำว่าลงทุนสิ
ผม
ลองกับดอกเบี้ย 50,000 เงิน1 ล้านอาจจะลงทุนแล้วกำไรมากกว่า 50,000 ก็ได้นะเขาอาจจะกำไรอย่างเช่นไปซื้อทองทุกวันนี้ทองขึ้น
ลง ใช่ก็คนมี1 ล้านแต่ถ้าผมมี2
แล้วเนี่ย
ล้านผมก็มี1 ล้านลงทุนอยู่แล้ว พอ
เราต่อยอดไปเรื่อย
<laughs>
เราพูดไม่จบมี1 ล้านไม่ว่ากระเป๋าข้างหนึ่งมีอีกล้านหนึ่ง
ใช่มีอีกล้านหนึ่ง
นี่ถ้าเกิดพูดต่อข้างขามีอีก2มีอีกล้านหนึ่งเราก็มีทั้งหมด3
ใช่
ล้านอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะว่าหัวเราใกล้จะล้านแล้ว
เพราะ เถียงกันไปก็ไม่จบหรอก เดี๋ยวเพื่อนๆลองคอมเมนต์กันว่าจะสด หรือจะผ่อน นี่ลองคอมเมนต์กันมา